ตลอดระยะเวลาห้าปีหลังจากเกิดเหตุการณ์ร้ายขึ้นในครอบครัวของลุงยักษ์ที่ทำให้เขาต้องเสียน้องสาวคนรองอย่างแย้มไปแบบไม่มีวันกลับลุงยักษ์ได้ออกตามหามันผีร้ายที่พรากน้องสาวไปจากเขา แต่ทุกครั้งที่ลุงยักษ์ตามเบาะแสไปเขาก็พบแต่ความผิดหวัง เหตุการณ์แปลกประหลาดส่วนใหญ่มักจะเกิดเพราะโรคร้ายไม่ใช่ฝีมือของนางผีบ้า จนกระทั่งน้ำเพชรลูกสาวคนสวยของจ่ามหันต์ได้ส่งเอกสารโบราณสำคัญให้กับลุงยักษ์ประกอบกับข่าวรายงานการตายอย่างปริศนาในจังหวัดเดียวกันโดยเนื้อหาข่าวเขียนเอาไว้ว่าผวาตายปริศนาไม่ทราบสาเหตุสี่ศพในห้าวัน เผยผู้เสียชีวิตเป็นหญิงสาวชาวไทยสามเขมรหนึ่งทยอยตายไม่พร้อมกันตั้งแต่วันที่สามพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบ ญาติแจ้งก่อนตายมีอาการปวดท้องรุนแรงดิ้นทุรนทุรายโลหิตทะลักทั้งปากและจมูกก่อนสิ้นใจตายทุรน ส่วนสาเหตุที่แน่ชัดต้องรอผลการผ่าชันสูตรศพปริศนาการเสียชีวิตของชาวบ้านสามรายเปิดเผยที่ตำบลศรีพนมมาศอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์เมื่อวันที่สิบพฤศจิกายนนายอัมพันธ์ล่ำอาภานำบุตรสาวเข้ารับการรักษาที่สาธารณสุขจังหวัด แต่ผู้ป่วยเสียชีวิตระหว่างทาง พ่อผู้เสียชีวิตเล่าว่าบุตรสาวมีอาการปวดท้องมาตั้งแต่วันที่แปดก่อนเสียชีวิตมีพฤติกรรมคลุ้มคลั่งคล้ายผู้ป่วยทางจิต โดยผู้อยู่ในเหตุการณ์หลายรายยืนยันถึงความผิดปกติดังกล่าว หลังเฝ้าดูอาการอยู่ สองสาม วันเห็นว่าไม่ดีขึ้นจึงรีบนำตัวส่งอนามัย แต่ก็เสียชีวิตระหว่างทาง นายอัมพันธ์ให้การเพิ่มเติมว่า ในหมู่บ้าน มีผู้เสียชีวิตลักษณะเดียวกันกับลูกสาวของตน ถึงสองรายในเวลาไล่เลี่ยกันวอนเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเข้าพิสูจน์สาเหตุ ส่วนเอกสารโบราณที่น้ำเพชรไปค้นคว้าหามาให้คือเอกสารวชิรญาณวิเศษหัวข้อเรื่อง อำนาจผีปอบ โดยในเอกสารเขียนว่า เมื่อวันที่สิบสองพฤศจิกายนรัตนโกสินทร์ศกหนึ่งร้อยสิบเอ็ดผู้เรียบเรียงเรื่องนี้พักอยู่ที่เมืองอุตรดิตถ์ มีตาแก่คนหนึ่ง ผมงอกทั้งศีรษะ รูปร่าง และผิวพรรณเกลี้ยงเกลาผิดปกติกว่าลาวทั่วไปมากใครที่ได้เห็นแกแม้แต่หนเดียวถึงจะไปเจอที่ไหนอีกก็เป็นต้องจำได้ ตาแก่คนนี้ถือจดหมายร้องเรียนเข้ามาหนึ่งฉบับ เรื่องราวมีแค่สักสองสามบรรทัดได้กล่าวว่ามีผู้ร้ายเข้ามาเผาเรือนแกตั้งแต่กลางวัน พระสงฆ์วัดปากฝาง ก็รู้เห็นเป็นใจ พอได้อ่านก็รู้สึกผิดปกติจึงได้นิมนต์พระวัดนั้นทั้งกรมการกำนันมาไต่สวนและยิ่งได้ความประหลาดยิ่งกว่าเดิมว่าเรื่องราวของตาพวงนั้นเขาลอยแพมาตามลำน้ำน่านมาขึ้นที่บ้านแห่งหนึ่ง แล้วมาปลูกกระท่อมอาศัยอยู่ที่วัดปากฝาง ในแขวงเมืองอุตรดิตถ์ อยู่ได้ไม่นานลูกสาวชาวบ้านก็ป่วยเรียงกันไปสามคน อาการเสื่องซึมแน่นิ่ง พอเอาหมอผีมารักษา คนไข้ก็กลับมาพูดได้เหยื่อทั้งสามพูดเหมือนกันว่าเป็นผีปอบที่มาจากตาพวงแต่หลังจากที่ผีออกไปคนไข้เหล่านั้นก็ตายพวกชาวบ้านจึงพากันอลหม่านขับไล่ตาพวงออกจากบ้าน พร้อมกับจุดไฟเผากระท่อมที่แกอยู่ สุดท้าย ตาพวงแกก็ตัดสินใจหนีไปจนบัดนี้ก็ยังไม่มีใครเห็นตัว พอได้อ่านเอกสารทั้งสองฉบับ ลุงยักษ์จึงตัดสินใจมุ่งหน้าไปยังจังหวัดอุตรดิตถ์โดยที่ก่อนจะไป ลุงยักษ์ได้แวะมาขอยืมปืนโบราณจากจ่ามหัน ที่เคยใช้ปราบเสือสมิงเขาขวางและกระสือยายเฟืองมาแล้ว หลังจากลาพี่คนสนิท พร้อมกับได้อาวุธมาติดตัวแล้ว ลุงยักษ์ก็ออกเดินทางไปยังจังหวัดอุตรดิตถ์ด้วยรถไฟ โดยมีน้ำเพชรลูกสาวคนสวยของจ่ามหันแอบตามมาด้วย กลางดึกคืนนั้น ในระหว่างที่ขบวนรถไฟกำลังวิ่งไปตามเส้นทางผ่านจังหวัดพิษณุโลกลุงยักษ์ก็ขนลุกซู่ขึ้นมาทั้งตัวเขาจำความรู้สึกนี้ได้ดีลุงยักษ์รู้ได้ทันทีว่าเจ้าผีร้ายตัวที่เขากำลังตามหามันอยู่บนรถไฟขบวนนี้ ลุงยักษ์จึงรีบลุกขึ้นพร้อมกับแนบปืนสำคัญไว้ด้านหลัง เขาหันไปบอกน้ำเพชรให้อยู่ที่นี่ห้ามตามไปเด็ดขาดลุงยักษ์ ค่อยๆออกเดินตามหาไปตามตู้ขบวนต่างๆ จนเดินมาถึงหน้าประตูตู้ขบวนที่สาม ลุงยักษ์ก็ชะงัก เขาไม่กล้าเปิดประตูเข้าไปด้วยความที่เคยเจอเคยปะทะกันมาก่อนลุงยักษ์จำความรู้สึกนี้ได้ทันที เขามั่นใจว่ามันอยู่ในตู้ขบวนที่สามอย่างแน่นอน ลุงยักษ์ค่อยๆชักปืนขึ้นมาเตรียมพร้อมปะทะแต่ก่อนที่จะได้ลุยกับผี ลุงยักษ์กลับถูกเจ้าหน้าที่ประจำขบวนรถไฟจับเข้าซะก่อน ด้วยความที่หน้าตาดุดันแถมพกปืนในยามวิกาลแบบนี้เขาจึงถูกผู้โดยสารคนอื่นสงสัยและหวาดกลัวจนต้องเรียกเจ้าหน้าที่มาจับกุม รถไฟชะลอลงเพื่อส่งลุงยักษ์ไปคุมขังชั่วคราวในสถานีตำรวจอำเภอพรหมพิราม ส่วนน้ำเพชรเลือกที่จะเดินทางต่อไปยังอุตรดิตถ์คืนต่อมาในห้องขังหลังจากลุงยักษ์เล่าประสบการณ์ชวนขนลุกที่เขาขวางให้กับเพื่อนร่วมห้องขัง และคนที่อยู่ห้องข้างๆฟัง ด้วยความที่อ่อนล้าพวกเขาก็ผลอยหลับไปทีละคน เวลาผ่านไปจนถึงกลางดึกมันเป็นคืนที่หนาวมากลมหนาวพัดแรงรอบโรงพัก ในความเงียบกลับมีเสียงบางอย่างดังขึ้น ดวงไฟรอบโรงพักที่เคยสว่างพร้อมใจกันติดขัดบางดวงหลีลง บางดวงก็ดับสนิทแต่แล้วก็มีเสียงบางอย่างเป็นเสียงที่ชวนขนหัวลุก มันเป็นเสียงที่ลุงยักษ์ไม่ได้ยินมาห้าปีแล้ว เสียงนั้น ดังลอยมาตามสายลม ลุงยักษ์จำเสียงนั้นได้ดี เขาเกือบจะหลับเหมือนคนอื่นในโรงพัก แต่ด้วยความแค้น ลุงยักษ์กัดฟันสู้มันเอาไว้ ลุงยักษ์ยังคงขยับตัวไม่ได้ เขาทำได้แต่ฝืนลืมตาขึ้นมา สิ่งที่ลุงยักษ์เห็น คือแมวดำตัวใหญ่ นั่งนิ่ง จ้องมองไปยังห้องขังข้างๆ หางของมันกวัดแกว่งไปมาเบาๆ เมื่อลุงยักษ์หันหน้าไปมองห้องขังข้างๆ ตามสายตาของแมวประหลาดแล้ว เขาก็ต้องขนลุกสู้ เพราะมีนักโทษตัวผอมเกร็ง ยืนชิดติดลูกกรงจ้องมองมาที่ลุงยักษ์ พอเห็นว่าลุงยักษ์ได้สติ นักโทษคนนั้นก็เอียงคอ พร้อมยิ้มกว้างผิดวิสัยมนุษย์ มันพูดด้วยเสียงชวนสยองว่า กูจำมึงได้ กูรู้นะ ว่ามึงไม่ได้มาคนเดียว กูจะกินอีนั่น เหมือนที่กินน้องของมึงยังไงล่ะ ลุงยักษ์โมโหจัดลุกขึ้นมาจะเล่นงานมัน แต่นักโทษที่ถูกสิง ก็เดินถอยหนีไปชิดลูกกรงอีกฝั่งหนึ่งแทน แล้วนักโทษคนนั้นก็ดึงผ้าขาวม้าเก่าๆผืนนึงออกมา บิดเป็นเกลียว จากนั้นก็เหวี่ยงชายผ้า อ้อมคานเหล็กแล้วมัดเป็นปม ก่อนที่มันจะเอาผ้านั้น พันคอของตัวเอง ปลิดชีพร่างที่มันสิงสู่อยู่ ต่อหน้าลุงยักษ์ เจ้าผีร้ายโผล่ตัวมาข่มขวัญลุงยักษ์ถึงในคุก มันชื่นชอบที่จะเล่นกับความกลัวของเหยื่อ ยิ่งเห็นลุงยักษ์ทรมาน หวาดกลัวมากแค่ไหน มันก็ยิ่งได้ใจ กว่าลุงยักษ์จะเรียกสติกลับมาได้ก็เกือบครึ่งวัน แต่เหตุการณ์สยดสยองที่พบ ก็ทำให้ลุงยักษ์ทราบข้อมูลความสามารถมันเพิ่มขึ้น อีผีร้ายตัวนี้ที่คิดว่าเป็นปอบ นอกจากจะสิงร่างผู้หญิงได้แล้ว มันยังสามารถสิงร่างของสัตว์ และผู้ชายได้อีกด้วย ลุงยักษ์ต้องหาทางออกจากคุกให้เร็วที่สุด ไม่งั้นชีวิตของน้ำเพชรอาจจะต้องจบลงเหมือนกับแย้มก็ได้ การพบกันอีกครั้งของลุงยักษ์กับผีชุดดำก็ประมาณนี้ครับ เรื่องราวทั้งหมดที่เล่าไป เป็นส่วนหนึ่งในนิยายเล่มใหม่อย่าง ธี่หยดสอง สิ้นเสียงครวญคลั่ง เรื่องราวจะจบลงยังไง ต้องลองไปอุดหนุนกันดูนะครับ และถ้าหากชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ